เดี๋ยวหนุ่มสิพาพี่น้องไปติดตามนะครับ ติดตามอ้ายทรายเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับอยู่ทงอยู่ทาเพิ่นว่าปลาปูปลาเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับเดี๋ยวหนุ่มสิพาพี่น้องไปเบิ่งปูปลาอยู่หน้าเรามื้อนี้ครับติดตามหนุ่มมา กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มกด ซับสไครบ์ ข้างล่าง เป็นกำลังใจให้หนุ่มนะครับในเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะติดตามหนุ่มมาครับ
ต้นซ่อนพี่น้อง ดีน้ำเงา หญ้าต้นใส่เอียนเนาะครับ เนี่ยลองพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ ที่แหละพี่น้อง มันย่านคนนะครับ นี่แหละครับ อยู่แบบวิถีอีสานบ้านนอกเฮาเนี่ยครับ นอนอยู่ทงอยู่ท่า เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาเนาะพี่น้อง ปุ่นอ่ะเรียกตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยปุ่น มันหลีน้ำเงาไหม หลีน้ำปลาหยาเนาะพี่น้อง ปุ่น ตอนซ่อนครับ ตอนนั้นเห็นแตะหัว มีสองบ่อพี่น้อง โอ้บ่อหนึ่ง ฝากไปก็จะเป็นไฮหน้าปลาเขานะครับ
เอาเฮียนเจ้นเยันปลามันโอ้
พูดพี่น้อง
มาบ่เบิด
พูดพี่น้อง ปลากำลัง กำลังใหญ่เนาะครับซ้ำนี่ก็พอดีปนเพราะว่า พูดนะ อันนี้บ่ยังไงนี่
บ่อหอย
อันนี้บ่อหอย อ๋อครับที่ว่าเป็นบ่อหอยหอยยังไง
หอยปัง
อืมจังซี่แหละครับพี่น้อง หอยปังนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพามาเบิ่งหอยปังเดี๋ยวเบิ่งปลาจักบาทก่อน
เออต้องของ
สาใหญ่นะครับสา ประมาณครึ่งไร่นะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำเข้ามาบ่ได้หรอกครับเพราะว่ามันสูง คันฤดูฝนก็น้ำก็สิ เข้ามาแต่ว่าปลาออกบ่ได้ครับเพราะว่าคูมันสูง ปล่อยปลาประมาณจักตัวไอ้นี่
ห่วยสี่พันเนี่ยบ่
ปลาสี่พันเนาะโอ้ขันใหญ่ซ้ำแขนนี่
สี่พันกว่าตัว
มันไม่หน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยกบกบเพิ่นละ นี่กบละ แล้วละกบเอาห้อยปัง
เด้อ โอ้ย พี่น้องมีฮอดปลาเข็ง ปลาเข็งก็มีปลาดุก อันเกียร์มือจักเทื่ออ้ายนี่
เห็นแล้ว
สองเทื่อบ่
สองหรือสาม
ปุ่นบ่อหนึ่งครบ
ใช่
ปุ่นแล้วก็งง
อ๋อ ครับอันนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบ่อบักหอยนะครับพี่น้อง หอยปังครับ
หอยปังหอยจูบ จ้า
จุนแก้วบ่มีเด้อพี่น้องซุมื้อนี้หอยปัง คันเฮาบ่เลี้ยงก็บ่ค่อยมีเด้ บักหอยมาเลมันกิน โอ้บ่อกบมินิบ่อกบน้อยมินิพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่น้อยๆแต่ว่ากบแน่นอิงติ้ง ตัวใหญ่ปานใดอ้ายนี่
ผมเมื่อวัน
อืม จะได้เห็นตัวมันบาดนี่
นะโตอันนั้นอันนั้นอันนั้นบักหอยหอยจูบ
อยู่ไส
บ่นั่นหอยจูบ
ผมบ่นี่หอยจูบ <laughs> โอ้โอ้บ่นี่หอยจูบโอ้เข้าใจผิดซั่นคิดว่าเป็นบ่อกบ เอาเอานำมาพี่น้องนำมา ว่าแม่นบ่อกบแม่นบ่บอกหอย
หอยจูบ
โอ้ ครับนี่อ้ายชายผู้เพิ่น
นี่อันนี้กบ
มีแนวคิดดีๆเนาะครับเนี่ย เฮ็ดแบบเพิ่นก็ได้ที่พี่น้องเด้อผู้ใดมีความคิดก็ให้เพิ่น เอ้บ่อกบพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นั่งพอวอแผ่ๆอยู่ โอ้น้อยๆขี้แขนคักแท้
เออ
โอ้เพี่เห็นบ่ครับพี่น้อง
คุณนกไก่
อืม นั่งพอวอแผ่ๆอยู่ห่มไม้เย็นดีเย็นสบายเนาะ สุดยอดเลย
ไก่พุ่น
เดี๋ยว สิเปิดใบไม้ออกให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวกบอ้าย พวกนั่งพอวออยู่ เออใครอึ้งลืงขึ้นมันอิ่มเงียหรือมันย่านคนมัน พึ่งข้อสู่นี่พึ่งท้องขึ้นนี่
เมีย
อืมโอ้พี่น้อง เลี้ยงมันโดนไปได้นี่
มันเดือนกลัวๆนี่ล่ะ
อืมตัวใหญ่ไว้ตัวพี่น้อง เห็นกลัวๆก็ได้กินแล้วเนาะครับ พวกจุ้งจุ้งจุ้งอยู่ เออบ่อยากพี่น้องเอ้ยกันเฮาดูเขามันอยู่ทงอยู่ทาก็ได้ มีเนื้อที่วาง ไร่หนึ่งนะเฮาก็เฮ็ด ตั้งแต่เป็นบ่อเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเทิงๆขึ้นมาเฮาก็ นี่ล่ะเฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงกบจังซี่พี่น้องบ่ยากจักเม็ดเห็นบ่นี่พูดน่ะ
อันนี้แม่พันธุ์เราเนี่ย
โอ้อันนี้แม่พันธุ์พี่น้อง ปาดพวก ตอนซ้อนเลย
นี่เป็นแม่พันธุ์
อืมพี่น้องเอ้ยผมสนใจมาเด้อครับผมสนใจติดต่อ จากใดไปขายจากใดเป็นแม่แม่พันธุ์กันเลยนะครับเนี่ย
ได้อยู่เป็น
ครับ
พันพอละ
อันซ้อนตอนมันเป็นห่วงเนาะ อย่าพี่น้องเห็นบ่นี่ วิธีพอเพียงของเราเห็นบ่ เนี่ยเนื้อที่บ่หลายเด้อครับเนื้อที่กันหน่อยๆนึงนี่ นี่มันเป็นสาสาเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเทิงๆมันก็ปลูกผักปลูกบักทั่วบักแตง บ้านนี้ แค่คู่สาหน่อยๆเนาะพี่น้อง แค่คู่สานี่สามารถเลี้ยงกบได้ เลี้ยงกบได้บ่อกบบ่อปลา บ่อหอยนะพี่น้องฝากไปหันแม่น เลี้ยงไก่นะครับนี่ฝากไปนะเห็นบ่ นั่นมันมองเลี้ยงไปเลี้ยงไก่เพิ่นครับนะนะเป็นเงื่อนหน่อยๆนะ หน้าร้าน
เบิ่งได้ล่ะ
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะเอ้ยเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ยพี่
เหยียบอันโทรศัพท์
อยู่พี่เพิ่นก็ขายของเนาะครับมีก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นทอด
เอ๊ะเป็นน้ำ
อ่านะครับนี่แหละเจ้ครับเจ้าของฟาร์มครับเจ้ติ๋มคนสวยครับเนี่ยอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับนี่
คือเก่าแล้ว
นี่แหละครับ นี่แหละเพิ่นคิดค้นเนาะครับ อยู่บ้านเพิ่นก็อยู่มาแล้วว่าซั่น มันบ่ร่ำบ่รวยเนาะครับอยู่บ้านก็อยู่มาแล้วมันอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นา มาเฮ็ดมองเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ นี่แหละครับ อยู่แบบนี้แหละจังสิรวยซั่นเพิ่นว่า ครับนี่
กูอยากกูกิน
หาอยากหากินได้ขายพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ แบบพึ่งพาตนเองได้เนาะครับเนาะนี่ เกษตรพอเพียงแบบ
เนี่ยน้ำบ่บ่สิ น้ำคูมีหอยน้ำคูเบิ่งเอา
บางทีพี่น้องเอ้ยหน้าร้านเพิ่นก็ได้เพิ่น ส่วน หน้าร้านเพิ่นก็งามงาม นี่นะมาเบิ่งเศรษฐกิจของเพิ่นเนาะครับ วิถีเพิ่น เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเบิดครบวงจรครับอยู่เนี่ย ครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หนุ่มเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ครับท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ